I knew that she makes me mad. Como se llama? Bonita, mi casa, su casa. Oh.
สวัสดีผู้ชมที่เข้ามาติดตามซีรีส์ Prison Break ทุกท่านด้วยนะครับ ความเดิมตอนที่แล้วเนี่ย ไมเคิลบอกทุกคนว่าจะแหกคุกกันคืนนี้ แต่ลิงดันไปต่อยหน้าผู้คุม เพื่อที่จะช่วยไมเคิล เพราะว่าไมเคิลเนี่ยขึ้นมาจากหลุมไม่ทัน ส่วนจอห์นที่ลากทีแบ็กไปกระทืบ เพราะว่าจะทำให้ทีแบ็กถอนตัวออกจากการหลบหนี แต่ก็พลาดดันโดนทีแบ็กเอามีดปาดคอทำให้พวกไมเคิลเนี่ยไม่มีเครื่องบินสลับหลบหนี เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อ เราไปดูกันต่อได้เลยครับ หลังจากที่จอห์นเนี่ยโดนทีแบ็กส่งไปคุยกับรากมะม่วง หมอซาร่าก็ได้ส่งตัวจอห์นขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปรักษา ตอนนี้เวลาในการหลบหนีเนี่ยก็พอทำให้คนที่เหลือหลบหนีไปได้ หลังจากที่ลิงต่อยผู้คุม พวกผู้คุมก็ลากไปกระทืบเพื่อแก้แค้น จากนั้นเขาก็ถูกขังเดี่ยวจนกว่าจะถึงเวลาประหาร ไมเคิลเลยไปขอพัสดีไปเยี่ยมลิงแต่พัสดีก็ไม่ยอม และเขาก็บอกกับไมเคิลว่าพอถึงเวลาใกล้จะประหารเนี่ย ส่วนใหญ่นักโทษประหารจะเกิดความกังวลทำให้เริ่มใช้ความรุนแรง เลยจำเป็นต้องจับขังเดี่ยวจนกว่าจะถึงเวลาประหาร พรุ่งนี้เป็นวันที่ลิงถูกประหาร ไมเคิลจะเข้าไปเยี่ยมได้ก่อนช่วงเวลาประหารเท่านั้น ไมเคิลก็ทำหน้าเจือนๆเลย ตอนนี้ซุเก้ก็โทรไปถามโรงพยาบาลที่จอห์นอาบูซี่ไปรักษา ว่าอาการของจอห์นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แต่ทางโรงพยาบาลเนี่ยก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับมา ทุกคนก็เลยประชุมกันว่าเราจะเอายังไงกันต่อ ทีแบ็กมันเนี่ยก็ตีเนียนไปว่าอาจจะเป็นพวกมาเฟียกลุ่มอื่นเนี่ยที่มาฆ่าจอห์นเพราะว่าจอห์นเนี่ยมีศัตรูเยอะ ไมเคิลก็เลยบอกว่าตอนเนี้ยต้องช่วยพี่เขาให้ได้ก่อน แผนการหลบหนีแหกคุกของเราเนี่ยต้องเลื่อนออกไปก่อน แต่ทุกคนดูเหมือนจะอยากหนีออกไปเลยโดยทิ้งลิงเอาไว้ที่คุกซีโนตบอกว่าจะหนีกันตอนทำงาน PI ตอนกลางวัน และแนะนำให้ไมเคิลมาด้วย เพราะว่ายังไงเราก็ช่วยลิงไม่ได้แล้ว แต่ถึงยังไงไมเคิลก็ไม่ยอม ทีนี้เขาเลยกลับไปที่ห้องขังซุเคเองก็ชวนให้ไมเคิลเนี่ยหนีเลย เพราะว่าถ้าพวกนั้นหนีผู้คุมก็จะค้นจนมาเจอทางลับที่ซ่อนอยู่ตรงห้องเราพอดี ยังไงก็ไม่รอด ไมเคิลนั่งมองไม้กางเขน แล้วก็นั่งมองรอยสักเหมือนว่าไมเคิลจะคิดอะไรได้ ตอนนี้ซีโนตก็โทรหาเพื่อนด้านนอก เพื่อเตรียมคนให้พาพวกเขาหลบหนี ตอนนี้ไมเคิลก็ตัดสินใจจะแหกคุกไปกับพวกซูเค ไมเคิลก็เลยเอามีดโกนมากรีดแขนของตัวเอง ที่แขนของไมเคิลเนี่ยฝังเม็ดสีดำๆเอาไว้ในแขนตัวเอง ทีนี้ไมเคิลก็เลยเรียกหลวงพ่อมา นั่งสวดมนต์แล้วก็ขอร้องให้หลวงพ่อเนี่ยช่วยเอาไม้กางเขนไปให้ลิงที แล้วไมเคิลก็ไปทำแผลที่ห้องพยาบาล เหมือนไปบอกลาหมอซาร่าแบบอ้อมๆ ตอนนี้ภารโรงก็เหมือนจะสังเกตเห็นอะไรบางอย่างในท่อระบายน้ำที่พวกไมเคิลจะใช้หนี และแล้วก็ถึงเวลางาน PI ได้เวลาที่พวกไมเคิลจะหนีแล้ว ทุกคนก็มารวมตัวกันเพื่อที่จะแหกคุก ทีแบ็กก็เดินไปถามไมเคิลว่าจะทำให้พี่ชายมาเจอกันกลางทางได้แล้วหรือไง ไมเคิลก็เลยตอบกลับไปว่าลิงไม่จำเป็นต้องไปที่ห้องนั้น หลวงพ่อก็ได้มาหาลิงที่ห้องขังเดี่ยว ทั้งคู่ก็ได้นั่งปรับทุกข์กันสักพักหนึ่ง แล้วเอาสร้อยไม้กางเขนที่ ไมเคิลฝากมาให้เนี่ยยื่นให้ลิงดูเหมือนว่าลิงเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าไม้กางเขนเนี่ยมีอะไรซ่อนอยู่เขาก็แกะมาแล้วก็เจอกับเม็ดสีดำกับกระดาษที่เขียนว่าให้กินตอน สองทุ่มสิบ นาทีมาดูทางด้านพวกไมเคิลทีแบ็กถามว่าจะให้พวกเราทำอะไรกันต่อไมเคิลก็บอกว่าให้ทำตัวเป็นนักโทษที่ดีทำงาน PI ต่อไปจนถึง3 ทุ่มทีแบ็กก็เลยบอกว่างาน PI มันทำได้ถึงแค่5 โมงเย็นไมเคิลก็บอกว่างั้นเราก็ต้องทำให้ถึง3 ทุ่มทีนี้ไมเคิลก็เลยเอาค้อนเนี่ยมาทุบท่อน้ำจากนั้นแบ็กก็เดินเข้ามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นไมเคิลก็บอกว่าลืมปิดท่อน้ำแล้วเอาค้อนทุบไปโดนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะซ่อมให้เชื้อราน่าจะยังไม่ทันขึ้นแบทได้ยินแบบนี้ก็เลยบอกว่าทุกคนเนี่ยจะต้องอยู่จนกว่าจะทำให้น้ำในห้องนี้แห้งจนหมดไอ้พวกไมเคิลเนี่ยมันก็ทำหน้าแบบโวยวายแบบเฮ้ยงั้นพวกเราก็ต้องอยู่กันทั้งคืนเลยดิผู้คุมก็เลยบอกว่าใช่บังคับให้พวกไมเคิลเนี่ยอยู่ที่นี่ทั้งคืนทีนี้ก็เข้าทางพวกไมเคิลเลยตอนนี้ก็จะมีช่างมาเตรียมเก้าอี้ไฟฟ้าสลับในการประหารลิงแล้วก็จะมีการทดสอบเก้าอี้ไฟฟ้านิดๆหน่อยๆพวกไมเคิลกับลิงเนี่ยก็นั่งรอให้ถึงเวลาในการแหกคุกพอลิงคิดว่ามันน่าจะใกล้เวลาแล้วก็เลยถามผู้คุมว่าตอนนี้มันกี่โมงแล้วพอได้ยินคำตอบว่าตอนเนี้ยสองทุ่มนิดๆแล้วลิงก็เลยกินยาที่ไมเคิลให้มาพอกินเสร็จลิงก็มีอาการแปลกๆพวกผู้คุมก็เลยพาลิงไปที่ห้องพยาบาลจากนั้นก็ได้เวลาที่พวกไมเคิลกำลังหลบหนีหมอซาร่าก็วิเคราะห์อาการของลิงว่าเกิดจากอาหารเป็นพิษต้องให้พักอยู่ที่ห้องพยาบาล12 ชั่วโมงตอนนี้พวกไมเคิลก็เดินทางมาถึงทางเชื่อมตรงห้องพยาบาลแล้วแต่ท่อที่ไมเคิลใช้สารเคมีกัดเนี่ยท่อมันถูกเปลี่ยนเป็นท่อใหม่คนที่สั่งให้ช่างมาเปลี่ยนเนี่ยก็น่าจะเป็นภารโรงคนนั้นตอนนี้พวกไมเคิลกับลิงเนี่ยก็อยู่กันคนละด้านแล้วก็ช่วยกันงัดท่อแต่ก็ไม่สำเร็จหมอซาร่าเดินเข้ามาพอดีเห็นลิงไปอยู่ที่ท่อลิงก็เลยอ้างว่าผมแค่มาอ้วกเฉยๆผู้คุมเดินเข้ามาเนี่ยพอเห็นลิงไม่ใส่กุญแจมือก็เลยจับใส่กุญแจมือซะเลยทีนี้ไอ้ตัวปัญหาอย่างทีแบ็กเนี่ยพอเห็นว่าหนีไม่ได้มันก็ขู่ว่าจะแทงไมเคิลแล้วผู้คุมที่เดินตรวจอยู่บริเวณนั้นเนี่ยก็เดินเข้ามาพอดีทุกคนก็เลยต้องแอบรอจนกว่าผู้คุมคนนั้นจะไปพอผู้คุมไปปุ๊บทุกคนก็เลยรีบหนีกลับไปที่ห้อง PI ไมเคิลก็เลยจำใจต้องกลับห้องขังเพราะว่าแผนครั้งนี้มันไม่สำเร็จตอนที่แบทเนี่ยกำลังจะกลับบ้านก็มองไปที่ห้องทำงาน PI ว่าทำไมพวกไมเคิลเนี่ยยังไม่เอาฉนวนไปติดก็เลยเดินไปเช็คดูพวกไมเคิลเนี่ยกำลังปีนกลับมาที่ห้องทำงาน PI พอดีแบทก็เดินมาเพื่อจะมาเช็คความเรียบร้อยพอมาถึงเนี่ยมันก็ดึงประตูใหญ่เลยเพราะว่าประตูมันเปิดไม่ออกพวกไมเคิลเนี่ยขึ้นกันมาได้เกือบหมดยกเว้นดีบีคูเปอร์ไมเคิลก็เลยสั่งให้ดีบีรออยู่ที่หลุมก่อนแล้วก็หาอะไรมาปิดหลุมไว้พอแบทเข้ามาได้เนี่ยก็เลยถามว่าพวกเอ็งเนี่ยจะล็อกประตูทำไมทีแบ็กก็เลยอ้างไปว่ากลอนมันเสียพอเวลามีลมพัดเนี่ยประตูมันก็เปิดไปมาก็เลยต้องหาอะไรขัดประตูไว้ก็ถามอีกว่าอยู่กันตั้งนานทำไมไม่ยอมทำอะไรเลยทีนี้มันก็เลยสั่งให้ทุกคนเนี่ยกลับไปที่ห้องขังแล้วก็เดินออกไปพอเดินออกมาได้สักพักเนี่ยมันก็นึกขึ้นได้ว่าเหมือนมีนักโทษหายไปคนหนึ่งเลยจะกลับเข้าไปเช็คนักโทษใหม่ทีนี้ดีบีคูเปอร์ก็ขึ้นมาทันเวลาพอดีแบทก็เลยจากไปด้วยดีตอนนี้พวกไมเคิลก็ถูกพากลับเข้าห้องขังกันทุกคนเวลาก็ผ่านไปจนเช้าอีกวันเป็นวันประหารของลินคอล์นเบอร์โล เหลือเวลาเพียงอีก 16 ชั่วโมงเท่านั้น ไมเคิลก็ถูกพามาที่ห้องพยาบาลตามปกติ เขาก็เลยไปขอร้องหมอซาร่าว่าให้หมอซาร่าเนี่ยช่วยบอกพ่อเธอทีว่าลิงเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยก็ให้ลองไปคุยกับทนายของลิงดูก็ได้ เธอมีหลักฐาน แต่หมอซาร่าเนี่ยก็ปฏิเสธเพราะว่าเธอไม่ค่อยลงรอยกับพ่อของเธอเท่าไหร่ ไมเคิลก็เลยได้แต่ดูพี่ชายถูกลากออกไปจากห้องพยาบาล ตัดภาพมาที่ไมเคิลกับดีบีกำลังเดินปรึกษากัน ดีบีก็เล่าให้ไมเคิลฟังว่ามีไม่กี่คนหรอกที่ถูกนั่งเก้าอี้ประหาร คนเราพอรู้ว่าตัวเองใกล้ถึงเวลาตายเนี่ยก็จะเครียดมากๆจนอยากให้มันจบเร็วๆ มีคนหนึ่งเมื่อ 10 ปีที่แล้วก็ถูกโทษให้นั่งเก้าอี้ประหาร แต่ก็เกิดไม่ตายทำให้ต้องรอไปอีก 3 อาทิตย์สำหรับในการเตรียมการประหารครั้งต่อไป พอไมเคิลได้ฟังเนี่ยเขาก็เหมือนคิดอะไรได้ จากนั้นเดวิดก็เดินเข้ามาพอดี ทุกคนก็เลยต้องแยกย้าย ไมเคิลกลับมาที่ห้องขังแล้วก็ลงไปที่ทางลับ แล้วก็ใช้เศษอาหารเนี่ยมาล่อจับหนู เป็นแผนทำให้ไฟฟ้าดับ เดวิดเนี่ยถูกทีแบ็กเรียกมาถามเรื่องพวกไมเคิลว่ามีอะไรคืบหน้าบ้าง เดวิดก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง ได้ยินแค่ไมเคิลพูดถึงเก้าอี้ไฟฟ้าแบรดก็เลยเดินไปเช็คเก้าอี้ไฟฟ้าให้แน่ใจว่ามันใช้งานได้ พอลองเปิดดูมันก็ใช้งานไม่ได้ ทีนี้ก็เลยไปตรวจสอบที่ตู้ไฟ ก็เจอหนูอยู่ในตู้ไฟทำให้ฟิวส์ขาด เก้าอี้ไฟฟ้าไม่ทำงาน ผู้คุมก็เลยตามช่างมาซ่อม ช่างก็บอกว่าซ่อมมาซ่อมได้ แต่ต้องรอ 3 อาทิตย์ ต้องขอเอกสารคำสั่งจากศาลก่อน แบรดก็เลยเจรจาว่าไม่มีใครพูดหรอกว่ามันเสีย คนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่รู้หรอก เพราะฉะนั้นนะช่วยซ่อมให้หน่อย ช่างก็เลยตกลงยอมช่วยไป แบรดเลยมาตามไมเคิลเนี่ยไปที่ห้องเยี่ยมญาติสำหรับก่อนประหาร ลิงถูกจับโกนผมเพื่อให้ไฟฟ้าไหลผ่านได้สะดวก ตอนนี้ไมเคิลกับลิงเนี่ยก็มานั่งเล่นไพ่กัน ทั้งคู่ก็นั่งคุยเรื่องเก่าๆ ดูเหมือนว่าจะเริ่มถอดใจกันแล้ว ตอนนี้หมอซาร่าเนี่ยก็ไปเจอทนายของลิงแล้วก็เอาเอกสารเนี่ยหลักฐานที่พิสูจน์ว่าลิงเนี่ยเป็นคนบริสุทธิ์เอามาให้พ่อของเธอ เพื่อขอให้ช่วยคุยกับศาลให้เลื่อนวันประหารไป แต่พ่อของซาร่าเนี่ยก็มองเหมือนเป็นเรื่องไร้สาระ เพราะนักโทษทุกคนเนี่ยก็มักจะยืนยันว่าตัวเองบริสุทธิ์ และเวลาที่ลิงจะถูกประหารเนี่ยก็มาถึงไมเคิลกับทนายก็เดินไปส่งที่หน้าห้องประหารเลย ในขณะที่กำลังเดินไปผู้ว่าพ่อของซาร่าเนี่ยก็โทรมาบอกพัสดีว่ากูเนี่ยช่วยอะไรไม่ได้นะ คือมันจะโทรมาบอกเพื่ออะไร ลิงถูกจับมัดกับเก้าอี้ไฟฟ้าเพื่อเตรียมการประหาร พอกำลังจะประหารเนี่ยก็ดูเหมือนจะมีสายเรียกเข้าจากใครบางคน แล้วม่านก็ถูกปิดไป ไมเคิลก็ดูเป็นกังวลจัดเพราะว่าไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับลิงบ้าง จากนั้นพัสดีก็พาลิงออกมาแล้วก็บอกกับไมเคิลว่าเมื่อกี้ศาลได้รับหลักฐานเกี่ยวกับคดีของลิงก็เลยทำให้เลื่อนวันประหารไปอีก 2 อาทิตย์ ตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าศาลได้หลักฐานอะไรไป ทนายของลิงเนี่ยก็เลยไปถามเกี่ยวกับหลักฐานว่ามันคืออะไร มันเป็นประวัติการรักษาของน้องชายประธานาธิบดี ซึ่งตัวจริงเนี่ยเคยผ่าไส้ติ่งเมื่อ 10 ปีที่แล้ว แต่ในตัวศพปัจจุบันเนี่ยยังไม่เคยถูกผ่าไส้ติ่งศาลก็เลยคิดว่าคนที่ตายเนี่ยน่าจะไม่ใช่น้องชายประธานาธิบดี เลยมีการสั่งให้ขุดศพเพื่อมาตรวจสอบอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ลิงก็ได้ถูกจับขังเดี่ยวเหมือนเดิม เพื่อรอวันประหารครั้งต่อไป ส่วนไมเคิลเนี่ยต้องเริ่มวางแผนใหม่ ไมเคิลบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็มีแผนสำรองอยู่ แต่มันไม่ค่อยปลอดภัย ตอนนี้ไมเคิลมาบอกกับทุกคนว่าจะมีการเปลี่ยนแผนกันนิดหน่อย ตอนแรกเราจะเดินทางผ่านอุโมงค์ใต้ดิน จากนั้นก็จะไปโผล่ห้องห้องหนึ่งซึ่งอยู่ใต้ห้องพยาบาลพอดี แต่ตอนนี้ก็ได้ถูกเปลี่ยนท่อใหม่แล้วทำให้ใช้ทางเดิมไม่ได้อีก ไมเคิลจะใช้สารเคมีกัดจนท่อผุก็คงไม่ทันเวลา ทางเดียวตอนนี้ที่จะพอเป็นไปได้ก็คือต้องผ่านแดนโรคจิตเข้าไป เป็นอีกที่หนึ่งที่เชื่อมไปยังห้องพยาบาลได้ แต่ปัญหาก็คือท่อเชื่อมระหว่างห้อง PI กับแดนโรคจิตเนี่ยมันไปได้แค่ครึ่งทางก่อนจะถึงแดนโรคจิต อีกครึ่งทางที่เหลือเนี่ยไมเคิลต้องออกมาเดินด้านบนซีโนตก็เลยถามว่าจะให้พวกเรานักโทษออกมาเดินด้านบนตอนกลางคืนเนี่ยนะดีบีก็เลยถามว่าแสดงว่าที่ที่โผล่ขึ้นมาเนี่ยน่าจะเป็นมุมอับที่พวกผู้คุมมองไม่เห็นใช่ไหมไมเคิลก็เลยบอกว่าเราจะโผล่มาตรงนี้ที่ที่เรายืนอยู่ซีโนตก็เลยบอกว่าจะมีผู้คุมเห็นจากฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นพวกเราตายห่ากันแน่ๆ แผนนี้ดูจะไม่เข้าท่าสุดๆ ไมเคิลกับซูเคก็มานั่งปรึกษากันที่ห้อง กำลังคิดแผนที่จะทำยังไงไม่ให้ผู้คุมจับได้ ตอนที่เดินเข้าแดนโรคจิต พอซูเคเห็นคนที่มีหน้าที่ซักผ้าให้กับนักโทษแล้วก็ผู้คุม เขาก็นึกแผนอะไรได้บางอย่าง ซูเคเลยไปติดต่อให้ขโมยชุดผู้คุมมาให้หนึ่งตัว ตอนนี้พวกไมเคิลทำงานกันอยู่ที่ห้อง PI แบทก็เดินเข้ามาเพื่อมาเช็คความเรียบร้อย แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเศษหินที่ซ่อนเอาไว้ในกำแพงเริ่มจะทะลุออกมาซีโนตก็เลยเอาเท้ายันไว้ก่อน พอแบทเดินเข้ามาเนี่ยก็สั่งให้ซีโนตไปทำงาน ดีบีเนี่ยเห็นท่าไม่ดีก็เลยแกล้งทะเลาะกับซีโนตแล้วก็ไล่ซีโนตไปทำงาน ส่วนตัวเองเนี่ยก็ยืนแทนที่ตำแหน่งของซีโนตพอแบทเดินออกไปปุ๊บเนี่ยเศษหินก็พังออกมาหมดเลย ทุกคนในห้องขังเนี่ยก็เลยช่วยกันเก็บกวาดหินให้เรียบร้อย พอตกดึกไมเคิลก็กำลังจะไปแดนโรคจิต ไมเคิลบอกว่าท่อด้านล่างที่จะไปแดนโรคจิตเนี่ยค่อนข้างซับซ้อน มันหลงได้ง่ายมาก ตัวเขาเองเนี่ยก็จำทางไม่ได้ ไมเคิลอธิบายว่าตอนสร้างเมื่อปี 1858 เนี่ยท่อเป็นตะกั่ว ต่อมาก็พบว่าตะกั่วเนี่ยเป็นภัยต่อสุขภาพ ก็เลยสร้างท่อที่เป็นทองแดงทับไปแทน และเมื่อไม่กี่ปีก่อนหน้านี้ก็เปลี่ยนมาใช้เป็นท่ออุตสาหกรรมพลาสติกแทน ถ้าเกิดเขาเลี้ยวผิดสักจุดเนี่ยก็อาจจะกลับมาไม่ทันเช็คชื่อ จากนั้นไมเคิลก็ลงไปจนไปถึงท่อที่บอกว่าต้องโผล่มาตรงพื้นดิน ไมเคิลก็ทำการเปลี่ยนชุดเป็นผู้คุม และพอมีไฟส่องมาเนี่ยเขาก็เนียนว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้คุม พอเข้ามาที่แดนโรคจิตเนี่ยก็บอกว่าขอมาเข้าห้องน้ำหน่อย ที่ไมเคิลเข้ามาก็เพื่อมาเคลียร์ทางสลับการหนี พอเห็นว่าไอ้คนเฝ้าประตูแดนโรคจิตเนี่ยตามมาดูก็เลยต้องกลับ แต่ตอนจะกลับเนี่ยดันไปเจอกับผู้คุม ไมเคิลก็เลยต้องแอบหลังของเขาเนี่ยไปโดนท่อที่มีความร้อนสูง พอผู้คุมเดินออกไปไมเคิลก็รีบกลับขึ้นมาที่ห้อง แล้วก็ให้ซูเคช่วยถอดชุด จากนั้นไมเคิลก็สลบไป ตื่นมาอีกทีก็โผล่มาที่ห้องพยาบาล ซูเคก็โดนกล่าวหาว่าเป็นคนทำร้ายไมเคิล เพราะว่าทั้งห้องอ่ะอยู่กันแค่2คน แต่ซูเคก็ให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ทำร้ายไมเคิล เขาเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว ซูเคก็เลยโดนปล่อยตัวออกมา พอหมอซาร่าทำแผลเสร็จเนี่ยไมเคิลก็กลับมาที่ห้อง แล้วก็ลองเปิดแผลดู แผลของไมเคิลเนี่ยเป็นแผนที่พิมพ์เขียวที่สลับใช้ในการไปแดนโรคจิต แล้วก็ตอนนี้ไมเคิลไม่มีแผนที่ในการหลบหนีแล้ว แล้วก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อเราไปดูกันต่อ EP หน้าครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ที่หายไปนานเนี่ยก็เพราะว่ามีปัญหากับ YouTube นิดหน่อยนะครับ เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย ก็ต่อไปนี้ก็จะลงคลิปให้สม่ำเสมอนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ